นายศิริวุฒิ เสียมภักดี รองประธานคณะกรรมการบริษัทไทยซูการ์มิลเลอร์จำกัด เปิดเผยว่า ภาพรวมฤดูการหีบอ้อยประจำปี 64/65 หลังจากที่โรงงานทั้ง 57 โรงได้เริ่มทยอยเปิดรับผลผลิตอ้อยเข้าหีบตั้งแต่ช่วงวันที่ 7 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมานะคะ มาจนถึงปัจจุบันรวม 79 วัน พบว่ามีปริมาณอ้อยเข้าหีบแล้ว 69.72 ล้านตันอ้อยนะคะ สูงขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของฤดูหีบปีก่อน ที่มีผลผลิต 61.36 ล้านตันอ้อยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจัยความสำเร็จมาจากการประกันการรับซื้อราคาอ้อยที่ตันละ 1,000 บาท ช่วยสร้างแรงจูงใจให้แก่เกษตรกรหันมาเพาะปลูกอ้อย และร่วมกันดูแลผลผลิตอ้อย ให้มีคุณภาพและจัดส่งให้แก่โรงงาน ทำให้คาดว่าปริมาณผลผลิตอ้อยเข้าหีบในปีนี้มากกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 87 ล้านตัน ต่ำกว่าเป้าหมายเดิมที่ตั้งไว้ 90 ล้านตันค่ะ ขณะที่สัดส่วนปริมาณอ้อยสดก็ปรับตัวดีขึ้นค่ะ โดยมีปริมาณ 53.17 ล้านตันอ้อย คิดเป็น 76.27% และปริมาณอ้อยไฟไหม้ลดลงเหลือ 16.54 ล้านตันอ้อย และคิดเป็น 23.73% ซึ่งมาจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐ ชาวไร่อ้อย และโรงงานนะคะ ช่วยกันสร้างความเข้มแข็งแก่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ที่ต้องการการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มีมาตรการสร้างแรงจูงใจเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวไร่ ด้วยการรับซื้อใบอ้อย พร้อมสนับสนุนรถตัดอ้อย และการเพิ่มประสิทธิภาพการหีบสกัดของโรงงาน ส่งผลดีต่อผลผลิตน้ำตาลทรายต่อตันอ้อยเฉลี่ยอยู่ที่ 107.64 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะคะ คิดเป็นผลผลิตน้ำตาลรวม 75.05 ล้านกระสอบ แม้ว่าการจัดเก็บผลผลิตในช่วงนี้จะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวน มีฝนตกในหลายพื้นที่ ทำให้เป็นอุปสรรคในการจัดเก็บผลผลิตนะคะ โรงงานน้ำตาลประเมินว่าภายในกลางเดือนมีนาคมนี้จะสามารถประกาศปิดหีบอ้อย ประจำฤดูการผลิตนี้ได้ โดยในระหว่างนี้จะเร่งสำรวจอ้อยค้างไร่ เพื่อป้องกันอ้อยที่ยังหลงเหลือ พร้อมให้คำแนะนำและเตรียมพร้อมแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกอ้อยในฤดูการผลิตใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกและปริมาณผลผลิตอ้อยให้มากขึ้นนะคะ หลังจากได้ประกาศระบบประกันราคาอ้อยในรอบการเพาะปลูกใน 3 ปีข้างหน้า โดยรับซื้ออ้อยสดที่มีคุณภาพในราคา 1,200 บาทต่อตันอ้อย ณ ค่าความหวานเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีที่ 12.61 CCS ซึ่งจะเริ่มในฤดูกาลเพาะปลูกปีนี้เป็นปีแรกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ